ห้าออกไปแล้ว โอ้ออกครับ <laughs> ทะลุครับสองตัว สวัสดีครับนานาครับตกปลาครับวันนี้มาหาเหยื่อปลาชะโดครับผม มาหาเหยื่อปลาชะโด ใส่ลันครับดักลัน
ครับหูรัน
หาเหยื่อปลาไหลครับ
ปลาไหลอึ่งอ่าง
นะครับเหยื่อก็
ปั่นได้
จะเป็น ไส้เดือนครับ
นะ
ไส้เดือนสับละเอียดผสมดิน นี่ครับไปตกแต่ละครั้งก็มาหาอย่างนี้ครับ ไม่ได้ซื้อครับปลาไหลโล200ซื้อก็ไม่ไหวครับผม
ใส่ไรอยู่
หาดักเองครับ
เอ้ยทำไม
เหยื่อปลาไหลครับผม ก็ดักปลาไหลแล้วก็ไปตกชะโดต่อ คอยติดตามว่าวันนี้ จะได้ปลาไหลไหมครับ ก็ดักแล้วก็
กูบังเลยนะ
รอลุ้นกันเลยครับว่าพรุ่งนี้ปลาไหลจะเข้ากี่ตัว นี่ก็
บอกแม่งอย่าเด็ดอย่าเด็ด
กระบอก ดักปลาไหลก็มีเจ็ด อันครับ
เหยื่อเด็ด
7 อันว่า จะได้กี่ตัว
พอละมั้ง
ไส้เดือนครับผม
ใส่ไปรถบ่
ยัดเข้าไปเลยครับ ไส้เดือนผสมดิน
จ้างอยุ่ทุกคนเบิดล่ะ
จะเหลืออีกสองบังแค่นั้นด้วยนะ โอ้โหตกใจ
ทำไมวะ โอ้นี่แหละผมมองว่านะ
กระบอกแรกครับ
ไม่ เรียน ต้องข้างปลาไหล
เสร็จแล้วครับ
คนมันสูง
ใช่ง่ายผม
อีก
ผมหาแค่พักกันสอง
ทำไมไม่รู้
กระบอกที่สองครับ
นี่สี่หมอวะ
ไม่
งานจำปีงมันบ่ดิ
เปลี่ยนตัวกลัวปิงครับ
พ่ออยู่บ่ไม่ฮะ
เรียบร้อยครับกระบอกสอง
เด็กลูกคอก
ลูกพ่อปลาไหล
ปลาดุก
กระบอกที่3ครับ ดักตัวนี้เลยข้างทางเลย ข้างถนนเลย
เบิ่งน้ำส้มโกกล้วยนะคันมีโกกล้วยเน่าๆอยู่
มันก็เกินแล้ว
บ่ปลาไหลมันมักอยู่
เป็นอย่างห้อง อย่างนี้ที่เพิ่มไฟตัก ไปเขา น้ำหายดู
บอกที่4ครับ กระบอก5ครับกระบอก5นะโทนจะ วางเองครับ
โตพิม
ริมริมริม กระบอกที่6ครับ อีกหนึ่งกระบอกเราลุ้นกันครับ
เต็มบังจูรู
กระบอกแรกครับ
แต่ที่ลูกมันเหไปน้ำหนักนะ
กระบอกแรกข้างถนน
ไอ้ลูกกูเป็นเนาะ นะ เอาหูตักกันวะ
ตักกันไหม
ไว้
คูตุนคูมาส่วนเอา ไปเปิดลงสาตัวไหม
โอ้
บอกแรกไม่รู้มีไหม มีแต่น้ำ เอามาเทคู่
ปลาไหล ตะแรกครับ
เซียนตุนว่ามีครับตัวแรก กระบอกแรกครับ งานหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียว กระบอกแรกก็มีตัวแล้วครับ
อ่างเยอะ
ไปติดตามกระบอกที่สอง
ใจมัน
ดูกระบอกที่สอง
บ้านสุดยอดสุด มันบ้านสุด
กระบอกแรกมี7กระบอกครับ กระบอกที่สอง ไม่รู้จะมีตัวไหมตัวนี้ นักวะ
อย่างนี้
นี่ เดี๋ยวไปเทดู กระบอกสองไม่ น่าจะไม่มีครับเบาครับ ดูกระบอกสาม
โอ้ยทุกคน
โอ้บังไง โอ้หนักอ่ะ หนักน้ำ ปลาไหลนะ นี่
ไปเที่ยว
อะไร นี่
ปลาไหลมีน่าจะมีตัวนี้
นี่สอง
เราไปเทดูกันครับ
สองกับสาม
โอ้เส้นตุนว่าเป็น2กับ3ไปเทดูในถังกระบอกที่2ไม่น่าจะไม่มีบอกเนี่ยกระบอกที่3 7กระบอกครับผม
จ้างอยู่
มีแต่น้ำส่วนมาก <laughs> ใช่ละ ก็ลงมาแล้ว
จ้างอยู่ตัวเดียว
ตัวเดียว
เอา
ออกแล้ว2แต้ม นี่ครับ สามกระบอก ได้2แต้มนะครับ มีเหยื่อตกสะโดแล้วครับวันนี้
นี่บวกนี่
กระบอกที่4
ก่อน 0ครับ
น่าจะไม่มีครับ
โอ้โห
กระบอกที่5ครับ
จ้างอยู่ดันบังออก
ดันออกเลยครับ
เงินไหล
ตัวนี้
อย่างเงี้ย
นี่ครับ อะไร ดันกระบอกออกเลยปากกระบอกครับ
โอ้ย มันอ่อนโห
<laughs> อ่อนเกินครับอันนี้ เสียไป1แต้มครับ
เห็นยิ้มเลย
ดูกระบอกที่6
เป็นสิ่งน่ารัก
บอกที่5ออกไปแล้ว โอ้ออกครับ <laughs> ทะลุครับ2ตัว เดี๋ยวครับจับอะไรก่อน ตี ไปแล้วไปแล้วจับ2มือเลย ยกจับเบาๆแล้วโยนขึ้นมาครับ ทะลุครับเมื่อกี้ เอาตัวนี้มาเอาตัวนี้
เอา
นี่อยู่นี่นะ
จ้างอยู่หง่อม
ได้แล้วครับ
อันนี้แม่
เมื่อกี้ทะลุออกมาเลยครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆ2ตัวเลยครับเมื่อกี้ <laughs> ทะลุเลยครับดีแต่ยังได้อยู่ครับ กี่แต้มแล้ว4แต้มครับตรงนี้ดัก2กระบอก กระบอกนึงทะลุปลาย <laughs> กระบอกที่2ทะลุล่างครับ ยังดีที่ยังเหลืออยู่ครับ ครับยังเหลืออีก1กระบอกครับ เดี๋ยวติดตามดู กระบอกที่7ครับ เมื่อกี้กระบอกที่6ทะลุเลยครับทะลุท้าย <laughs> 2แต้มครับ กระบอกที่5ทะลุดันออกฝ่าย ดันออกปากกระบอกครับ กระบอกที่6ไม่รู้จะมีแต้มไหมครับ บอกนี้ไม่มีครับ บอกที่7บอกที่7ครับเทียนตุนว่าน่าจะมีเดี๋ยวดูก่อน
ทำไมไม่ตอบ
เฮ้ย <laughs> งู อยู่ข้างมือเทียนตุนเลย <laughs> ล่อวัววะ เอา จับหางจับ
อย่างนี้
มีแต้มเหมือนกันครับ ก็บอกได้7เฮ้ย ครับปล่อยกันไปครับ เดี๋ยวไปสรุปกันครับ สรุปครับเก็บกระบอกได้ มา4แต้มครับ4แต้มตัวใหญ่ทั้งนั้นครับเหยื่อปลาชะโดครับผม นี่ครับ5แต้มกับงูตัวนึงครับ นะครับกดดักเซียนตุนครับ อยากบอก ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม คอย ชมคลิปการตกชะโด ด้วยเหยื่อปลาไหลในคลิปหน้าครับ นี่มีเหยื่อแล้วครับ ปลาไหลตัวสวยๆทั้งนั้นครับชะโดน่าจะมีแต้มแน่นอนครับ คอยติดตามคลิปตกปลาชะโดครับสวัสดีครับ